ถึงคิวของ Everest Bi Turbo ครับคราวนี้จับเจ้าช้างยักษ์มาซิ่งนะ อันนี้ทำเพื่อให้เดินทางไกลต่างจังหวัดได้นะครับ แล้วก็ลูกน้อยนั่งสบายไม่โคลงเคลงนะ อันนี้ทำได้จริงๆนะครับ เพราะว่ายอมใส่ค้ำหน้า ULTRARACING นะครับทำให้ตัวถังมันแน่นขึ้น firm ขึ้น แล้วก็ไม่โคลงจากตัวถัง สามารถปรับช่วงล่างให้มันนุ่มๆได้ อันนี้เป็น OZY ปรับ ยี่สิบสี่ ระดับปรับไว้อยู่แค่ประมาณเบอร์หกเบอร์สามอะไรเงี้ยนะครับ ที่เห็นในในคลิปดูครับ ครับนี่ครับจำลองสิ่งกีดขวางหลบกับท่าน เดี๋ยวดูครับกับรถฉุกเฉินครับ ยัดเข้ามาได้นี่รูแคบมากนะครับ เป็นที่จอดรถนะอันนี้ครับ <coughs> ปกติมันจะหน้าบานนะรุ่นนี้น้ำหนักเยอะนะครับใครที่ใช้อยู่จะรู้ครับ อันนี้ก็ลาลองครับ ซ้ายขวาซ้ายขวาไปถึงสุดทางเลย อันนี้ดูอีกทีครับจำลองว่ามีสิ่งกีดขวางหลบกระทันหันได้เลยเต็มที่ ทั้งหมดต้องยกให้กับความดีของเจ้าของรถนะครับ ที่ยอมทำตามจัดเซตในการใช้ ULTRARACING แล้วก็โช้คอัพ OZY Suspension พร้อมสปริงปรับ ยี่สิบสี่ ระดับ Full Set นะครับ ชุดนี้ ก็สมรรถนะก็เป็นตามที่เห็นครับ Everest ที่ว่าเชื่องช้าหนักๆสามารถให้มันกระชับกระฉับกระเฉงคล่องไวเข้าตัวได้นะครับในชุดนี้ ลมยางเติมไว้ที่ สามสิบห้า ปอนด์ครับอันนี้ เนี่ยครับโฉมหน้าของค้ำอันนี้แหละคือทำให้สิ่งที่รถยุโรปรถญี่ปุ่นแตกต่างกันนะครับ อย่างรถเบนซ์ก็จะมีค้ำตรงตรงข้างหน้า ซึ่งมันดูเหมือนเป็นตัวแบ่งระหว่างเครื่องยนต์กับตัวถังกับห้องโดยสารฮะแต่จริงไม่ใช่มันเป็นค้ำนะ อย่าง Accord รุ่นใหม่ก็มีแล้วครับ ตอนนี้รถญี่ปุ่นรุ่นใหม่เริ่มรู้แล้ว ตอนนี้ชุด OZY ปรับ ยี่สิบสี่ เนี่ยเซาะร่องเอาไว้เพื่อให้เตี้ยลงมาเป็นพิเศษนะครับข้างหน้านะ เพื่อให้ถ่ายเทน้ำหนักไปด้านหน้าเพิ่มน้ำหนักด้านหน้านะครับคันนี้เพราะปกติเอเวอเรสต์หน้ามันจะลอยๆ ถ้าเราสังเกตดีๆ อันนี้หน้ามันกดๆลงมาหน่อย ก็ช่วยเพิ่มน้ำหนักพวงมาลัยได้นะครับเออชดเชยตรงส่วนที่ว่าเอเวอเรสต์พวงมาลัยเบานะฮะ อันนี้หายสนิทเลย แล้วก็มีการปรับกันโคลงปรับสปริงเข้าไปด้วยในชุดนี้นะครับ